สวดด้วยความตั้งใจ ขอเบิกทรัพย์จากปู่โสม สวดแล้วชีวิตเปลี่ยน มั่งมี ร่ำรวย สวัสดีครับ มาพบกับช่องมหาชาญ ชาแนลอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มีเรื่องราวความเชื่อ บาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์ เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ เข้ามาแล้วก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทาน ให้กัลยาณมิตรท่านอื่นได้รับชมรับฟังคลิปนี้กันด้วยนะครับ บทขอขมากรรม และบทสวดขอเบิกทรัพย์จากปู่โสม เป็นข้อมูลที่อาจารย์เรนนี่ได้มอบไว้เป็นธรรมทาน ยังไม่เคยมีที่ไหนมาก่อน สวดแล้วชีวิตเปลี่ยน มั่งมีร่ำรวย เงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดมือ บทสวดขอขมากรรมโดยอาจารย์เรนนี่ ตั้งนะโมสามจบ สวดบทพระมหาจักรพรรดิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ พระพุทธรัตนตยามณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันทัง สีวรี จะมหาเถรัง อหังวันทามิ โทระโต อหังวันทามิ ธาตุโย อหังวันทามิ สัพพโส พุทธ ธรรมสังฆปูเชมิ ข้าพเจ้า แด่16ชั้นฟ้า 15ชั้นดิน 14ชั้นบาดาล 8พื้นพิภพ ต่อพระแม่ธรณี พระแม่คงคา พระแม่โพธิ์ศพ แม่พระเพิง แม่พระพาย แด่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่ข้าพเจ้าเคารพนับถือ และรวมไปถึงเราบุพกษัตริย์ที่ได้เสียชีวิตเพื่อชาติบ้านเมือง เหล่าพญานาคราชทั้งหลาย พญานาคี พญานาคา พญางูทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าได้เคารพนับถือ องค์บารมีพญาครุฑ รวมไปถึงเหล่าปู่ฤาษีทั้ง108 และรวมไปถึงเหล่าแม่นางไม้ลุกขเทวดา ลุกขเทวี และบริวารของข้าพเจ้า เหล่ากุมารทอง กุมารี ไอ้ไข่ รวมไปถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ผู้มีฤทธิ์ทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าได้เอ่ยนามมาก็ดี มิได้เอ่ยนามมาก็ดี ขอให้ท่านทั้งหลายจงมาประสิทธิ์ณเบื้องหน้าของข้าพเจ้าแห่งนี้ ข้าพเจ้าขออัญเชิญบารมีพ่อท้าวเวสสุวรรณเจ้าตุโลกบาลทั้งสี่ ท่านพ่อพระยามยมราช รวมไปถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งพ้อง เจ้ากรรมนายเวร เจ้าเกณฑ์ชะตา เจ้าของกายสังขารของข้าพเจ้า เอ่ยนามสกุลวันเดือนปีเกิด นับตั้งแต่บัดนี้ ข้าพเจ้าขอตัดเวรตัดกรรม หากวิบากกรรมใด ที่ข้าพเจ้าเคยมีส่วนเกี่ยวข้อง ในเรื่องการทำแท้ง หรือแม้กระทั่ง ข้าพเจ้าเคยกระทำเองทั้งกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดี เคยปลิดชีพผู้อื่นของข้าพเจ้า นับตั้งแต่บัดนี้ข้าพเจ้า แด่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ โปรดเป็นพยานขอให้วิบากกรรมทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าได้เคยมีส่วนเกี่ยวข้อง ในเรื่องการทำแท้งขอให้ดวงวิญญาณเด็กทั้งหลาย ที่อาฆาตพยาบาทจองเวรจองกรรมข้าพเจ้า และตระกูลลูกหลานเหลนโหลนจนเจ็ดชั่วโคตรนี้ ขอให้จงไปผุดไปเกิด จงรับบุญจากข้าพเจ้า อานิสงส์ผลบุญจากการสวดพระคาถา พระมหาจักรพรรดิ พระปัจเจกสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอให้ทุกดวงวิญญาณทั้งหลายและดวงวิญญาณเด็กทั้งหลายจงได้รับบุญนี้ จงไปผุดไปเกิด อย่าจองเวรจองกรรม อย่าได้ติดกรรมต่อข้าพเจ้าทั้งหลาย และเหล่าบริวารทั้งหลาย ขอให้วิบากกรรมที่ข้าพเจ้าได้ผูกกรรมต่อเวรนี้ ขอให้จบให้สิ้นนับตั้งแต่บัดนี้วินาทีนี้ หากคำสัญญาใดที่ข้าพเจ้า ได้เคยมีต่อดวงจิตดวงใจดวงหนึ่ง บุคคลใดบุคคลหนึ่งจำได้ก็ดีจำไม่ได้ก็ดี ขอให้คำมั่นสัญญาสาบานที่เคยผูกพัน ต่อข้าพเจ้ามานับสิบนับร้อยนับพันปี ทุกภพทุกชาติขอให้ขาดออกจากกันนับตั้งแต่บัดนี้ อย่าได้จองเวรอย่าได้ ต่อกรรมซึ่งกันและกันนับตั้งแต่บัดนี้ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้โปรดเมตตากับข้าพเจ้าณกายสังขารนี้ณดวงจิตดวงเดิมขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้มีชีวิตใหม่มีความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยมั่งมีสีสุขคิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีความเจริญขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ดวงตาเห็นธรรมได้เข้าสู่มรรคผลนิพพานในภพชาตินี้ด้วยเทอญข้าพเจ้าแด่ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ผู้เฝ้าทรัพย์สมบัติที่ข้าพเจ้าได้เคยฝากเอาไว้จำได้ก็ดีจำไม่ได้ก็ดีนับสิบนับร้อยนับพันปีทุกภพทุกชาติณบัดนี้ข้าพเจ้ากายสังขารใหม่ณดวงจิตดวงเดิมขอเบิกทรัพย์สมบัติทั้งหลายทั้งมวลใดที่ข้าพเจ้าได้เคยฝากพวกท่านเอาไว้ไม่ว่าแก้วแหวนเงินทองเป็นทรัพย์บารมีมากมายเป็นการบำเพ็ญเพียรบารมีขอให้ทรัพย์สมบัติจงกลับคืนสู่ข้าพเจ้าในภพชาตินี้ให้เป็นแก้วแหวนให้เป็นเงินทองให้เป็นโชคลาภนับตั้งแต่บัดนี้ขอให้ข้าพเจ้าเอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดพร้อมเลขที่บัญชีธนาคารจงมีเงินมีทองติดบัญชีเป็นร้อยล้านพันล้านเป็นหมื่นล้านนับตั้งแต่บัดนี้ขอให้ข้าพเจ้าเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีคำว่าไม่มีคำว่าไม่ได้คำว่าไม่เจ็บคำว่าไม่จน จงอย่าได้บังเกิดแก่ข้าพเจ้านับตั้งแต่บัดนี้ด้วยเทอญสาธุสาธุสาธุอุกาสะอุกาสะอุกาสะจะพะพะสุสุจะพะพะสะนะโมพุทธายะพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดจงเปิดด้วยนะโมพุทธายะจงเปิดด้วยนะโมพุทธายะนับตั้งแต่บัดนี้สาธุสาธุสาธุกำลังจิตมีความสำคัญจึงควรสวดด้วยความตั้งใจจริงใจมีสัจจะปาฏิหาริย์จึงจะเกิดและควรสวดเป็นประจำทุกวันขอให้ทุกท่านเร่งกระทำความดีและหมดโศกหมดหนี้หมดโรคหมดภัยมีโชคลาภมั่งมีร่ำรวยทุกท่านด้วยเทอญสาธุสาธุสาธุก็เป็นบทสวดขอขมากรรม แด่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เราเคยเคารพนับถือ และเป็นการสวดเรียกทรัพย์สมบัติที่เคยฝากไว้กับองค์ปู่โสม เฝ้าทรัพย์สมบัติตั้งแต่10 ปี100 ปี1,000 ปี ขอให้กลับมาคืนสู่ของเราเป็นของเราด้วยเทอญเป็นคำสวดนี้ที่ ควรสวดเป็นประจำทุกวันนะครับ ก็เรื่องราวที่เล่ามาเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ ก่อนจากไปก็อย่าลืมกดแชร์ เพื่อเป็นธรรมทานให้กัลยาณมิตรท่านอื่น ได้รับชมรับฟังกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้มหาชาญชาแนล ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ